ค่ะเสร็จแล้วไปไหนต่อคะท่านเสร็จแล้วก็นอนพักสักแป๊บข้าหนูไปดูหนังทิพน้อยหน่อยได้ไหมคะทำไมถึงอยากดูทิพน้อยคุยใกล้ใกล้เสร็จแล้วใกล้ใกล้ๆไห่างๆกี่พอแล้วไม่ไอ้เราก็มันจะของรายการกันบอกว่าคุยใกล้ๆหน่อยมันน่าเกลียดแต่ผมเห็นท่านเดินปีกเข้าไปเลยนะฮะหัวใจเลยท่านปีกที่ตะโพเลยเมื่อกี้ จะไปดูหนังกับดิฉันย้อยใช่ค่ะทำไมถึงอยากดูเพราะว่ามีท่านไงคะเพราะว่ามีท่านไงคะเพราะว่ามีท่านไงคะเยอใช่ตรงนี้เป็นอะไรคะท่าน<อ>มีอะไรแดงๆติดอยู่ค่ะท่านหูหูแดงใช่ไหมคะท่านหน้ากระเดง้งม่านขมุง่ง <laughs> โอเคเชื่อเชื่อเลยครับเหมยหลินค่ะหล่อเพื่อนเรื่องอะไรเล่าเหมยหรืองลิน เราจะท่านเลยค่ะ<อ>ท่านอยากเรียกว่าอะไรคะเรียกพี่รั